เป็นไม่ลูกบาง จับยกแล้วก็ว่างยกแล้วก็ว่างแม่บังสายงานข่าวเอาก็ได้ อืม ตื่นมาเช้านี้เธอแทนพิสมัยไข่พะโล้ ก็เป็นแม่บันบังอะปวดแข้งปวดขาอากาศเย็นว่าสบายหายหอน จุกจุกจักจักมันมาแม่บัง จากนั้นเธอก็นับเงินเหรียญ จกไปแล้วก็จกมา เบม อันไหนอีก ผู้ผัวผัวผัวเมียเก่ามากอด จักมือแล้วสามมือแล้ว สามมือ สามมือสามมือสามมือที่ถ้าเขามาหากัน เอ้ยเอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เขียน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  ว่าแหวน คุ้ยเดี๋ยวมือใบเออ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  เชเชเช อืม อันนี้เป็นยังไงเออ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 มา <laughs> เออ งามอวยสวยอยู่ว่าเตีย จามสามมือถึงตามาหาเนี่ย ขับมอเตอร์ไซค์มาหาพร้อม สูงรอหนารอ เซ็กซี่สอนล่ามกับบ่ป่านผู้ใดพอผู้ใดเห็นได้ยกมือไหว้ว่าดีค่ะหรือว่าเตีย บ่ ว่าเป็นผู้นี้ แต่ว่าเป็นผู้พุ่น อ่ะมีหลายผัวน่ะ อีห่า <laughs> บอกไปอ่ะไปไปไปบังบังเออเออใส่ ศูนย์ข่าวแม่บังบังรายงานอันใดอีก ตอนนี้ อยู่นี่อยู่นี่บ่ดี เป็นบ้าเป็นบอเป็นป่วงหนักก็กุยกันมา เออ อับไป ผู้ขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าบ่ สามมือ สามมือสามเทีย มาหนีสามมือแล้ว บ่บ่สามกับสี่เดี๋ยวเห็นมึงโยกมือเออไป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  อยู่นี่บายบายว่าเตียบ่บอกบ่